ไปเนสมากเลยค่ะ
เย้รักทีวีพูคร
ใช่
รักทีวีพูค่
ับ
น่ารักมากทั้งสองท่าน
ะ
โอ้ย
ขอบคุณ
เลย
เธอ
ค่ะ
เหมาะแก่กันแล้วล่ะฉันยอมแพ้แล้ว
นะ โอ้ลายใหญ่มากครับ
ฉันยอมแพ้ลาปีนี้ไปแล้ว
ลาปีนี้ไปเจอกันปีหน้า
นะคะก็ต้องขอบคุณน้องไบเนสด้วยนะคะ
อ่าฮะ ใช่
ค่ะ
เมื่อสักครู่
ต้องขอบคุณทางทีวีพูมากกว่าครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณกันและกันเนี่ยแหละค่ะ
จ้ะ
ใช่แล้วอ่ะ
แต่ว่าเราก็มีการ
ยังไม่หมดนะ
ก่อนจะเข้าดาวค่ะจะให้น้องสองคนร่วมจับฉลาก
จับฉลาก
โอเค
แจก
ผู้โชคดี3 ท่านดีกว่า
ใช่
อันนี้เป็นรางวัลอะไรเอ่ย
ได้
อย่าเพิ่งไปนะคะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเรา
เป็น บัตรห้องพักสุดหรูของเรา
ห้องพัก
พักในคืนนี้หรือพักวันอื่นได้
จะแจกของรางวัล
แล้วแต่เป็นพักๆอะค่ะพักตอนไหนก็พักอะค่ะ
อ๋อ เป็นพักๆใช่ไหม
ใช
ค่ะ
โอ่เค
พักไหมคะ
พักค่ะพั
พักหรือพักยาวเลยอะค่ะ
กยาวพักก่อน
อีกแล้วอันนี้ไม่มีเบอร์
พิกกี้
อ่ะไม่มีเบอร์เหรอคะ
พิกกี้
เบอร์ว่ารักแถบหรือเปล่า
ไอ้
ไม่
เขามีชื่ออยู่ข้างหลังค่ะน้อง
อันนี้ชื่อนี้ตั้งแต่ใบที่นิดนู่นละ
ที่รัก อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
โอเคโอเค
สลิดอะสลิดอะใคร
โอเค
อ่ะ
ชื่อสลิด
ได้แล้วครับ
3 รางวัลใช่ไหมคะอีกใบหนึ่งค่ะอีกใบหนึ่ง
สามใบสามใบ
คนละ 3 ใบหรือรวมกัน
อีกใบหนึ่ง จับเลย
อีกใบหนึ่ง
รวมกัน
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นบัตร
จ้าได้แล้ว
อ่ะ
ห้องพักเดอะบลูมนะคะมอบโดยน้องไบรท์
ค่ะ ค่ะ
โอเค
น้องเนสค่ะพิเศษสุดเลย
ประกาศผู้โชคดีเลยสามท่าน
ผู้โชคดีครับผม ท่านแรกนะครับที่ไบร์ทจับออกมาได้ก็คือ หมายเลข
ทัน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 
276
276นะคะ
7 6
6 อ๋อมันหนาวไง
76
276ค่ะขอเชิญขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ
276 หยิบหางขึ้นมาดูละค่ะ
ไหน ไหนเอ่ย
276
เอาแล้ว
มีไหมมีไหม
276 อยู่ไหมด้านหน้าด้านหลัง
อยู่เปล่า
276
276มีไหม
no absent ไปแล้ว
ไม่มีฉันนอนนะคืนนี้ น้องเนทคนต่อไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
absent ไปใช่ไหมฮะอันนี้จับ
276 มีไหม
ต่อไปนะคะ
ใหม่
และต่อไปก็คือ
ไม่มีใช่ปะ
0 2 3
0
0 2 3
023 ค่ะ
023
ค่ะ
023
ของใครเอ่ยหยิบหางขึ้นมาดูค่ะ
023
และตวัดหางเดินออกมารับนะคะ
หาง มีไหมอ่ะ
ของมีไหมเอ่ย 023
มีไหมคะ
หรือว่าเมากลับไปแล้ว
คนก็นั่งอยู่กันตั้งเยอะไปไหนกันหมดแล้วคะนี่
เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
จริง023
<laughs> ไม่มีเหรอ
มีไหม
ประกาศใหม่
มีไหมคะหยิบบัตรขึ้นมาดูนะบัตร
023มีหรือเปล่า
023 นะ
023 ไม่มีขออนุญาตสละสิทธิ์นะจ๊ะ
ยัง
ของไว้ต่อนะ
ค่ะ
ผู้โชคดี number 2 นะครับ ได้แก่096
096จ้า
096ค่ะ
ของผู้ใดเด้อของผู้ใดมารับเด้อของผู้ใดเด้
ไม่มี
โลดโลดโลดเด้อฟ้า
อ
บ่มีบ่
วฟ้าวเด้หนาวหลาย
ไม่มีนี่
ของฟรีของฟรีเด้อ
ถามหน่อยที่นั่งอยู่เนี่ยมีบัตรกันไหม ปีนฟางกันเข้ามาใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าเลขของเขาอยู่ไกลๆอ่ะ
อ๋ออยู่ไกล
ไม่ถูกสักเบอร์เลย
งั้นเดี๋ยวเราไปจับไกลๆไหมคะ
งั้นเราจับไกลๆ
จับใหม่
เธอเอางี้ไหมฉันเบื่อแบบว่าการจับฉลากในกล่องเนี้ย
เอาของเนท
ทำไมอ่ะ
ฉันทำอย่างเงี้ย
เราเทกระจาดเฮ้ยเหมือนในรายการไงวุ้มอ่ะ
ใครเก็บครับ
เอามา
ฮะ
ก็ทีมงานไงเราปีใหม่มาอ่ะ
ใครเก็บคะ
ช่วยกันเก็บอย่าเพิ่งขอเนต
ฉันถือเดี๋ยวฉันจะโยน
เก๊ทำอะไร
ประกาศเลขของเนตก่อนนะ
เก๊จะโยนเหรอ
ใช่ฉันจะโยน
เลขของเนทนะคะที่อยู่ในมือเนทก็คือ 087 ค่ะ
087
ขึ้นมาเลยค่ะ
ของใครเอ่
087 ค่ะ
087 ยินดี
ย
ยกมือด่วนจ้
ด้วยค่ะ
ของใครเอ่ย
า
มานี่มาแล้ว
เย
ไม่มี
ค่ะเย
แหม
้
้
ฝั่งนี้บอกไม่มีเชียร์
ได้แจกแล้ ว
เขากำลังวิ่งมาเขาไม่ได้หายตัวมานะคะคุณพี่
087 นะคะ
เย้ยินดีด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะสวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ยืนรอก่อน
โอ้ยฟินเลย
ยืนรอทีเดียวเหรอ
ได้บัตรฟรี
แล้วก็อีก2 คนเลยไงจะได้ทีเดียวเลยจบ
ได้ที่พักนะคะ
มาเดี๋ยวฉันจกมา
โยนจริงเหรอ
มอบเลยไหมหรือว่า
อย่าง
มอบเลยไหมน้องเนทนอนไปแล้วอ่ะ
เมตรมอบ
มอบเลยมอบเลยมอบค่ะชักภาพ
มอบด้วยกันไหม
อุ๊ย
เอาออกมา
แหมเธอต้อง
ญาติถ่ายรูปไหมคะ
<laughs>
เอาไว้เป็นศิลาจารึกค่ะ
ไม่ใช่ที่ระลึก
โอเคถ่ายรูปไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่ายรูปค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณคะ
เห็นเล่ยนะ
มาเรามาอย่างนี้เลยดีกว่า
นี่จะโยนเหรอ
พี่กี้
โยนสิ
นี่ตัวจริงฮามากเลยนะเพิ่งรู้
จริงเหรอ
พูดฮามากฮะ
จริง
ปิดจมูกทำไมถามก่อน
ขาดตกบกพร่องตลอดเลย
อ่ะ
เดี๋ยวจะโยนจริงเหรอ
โยนจริง
พี่แจ็คอุ้ยหนูชอบนี่เอาเยอะๆอีกเอาอีก
เอามา
พนักงานเก็บตาแหกนะคะ
อ่ะ
<laughs>
2 ใบ
หนูอยู่เกาหลีเลยนะ
กลัวมันไม่ออกมาอีกไง
อ่ะหนึ่งสองใบนะคนละใบนะ
อะไรครับ
ได้ไหม คนละใบลูกคนละใบ
ใบอย่า
เลือกเบอร์ที่สวยที่สุด
อ่ะ
แต่ว่าคนละสองใบ
คนละใบคนละใบทิ้งไปทิ้งสิอย่าบอกเลขนะทิ้งอ่ะ
เสียดายเลขสวยๆสองอันเลยอ่ะ
โอ้โหของไบร์ทน่าจะไม่ออกอีกแล้วแหละ
เลขสวยก็หน้าหนูสวยหนูเลือกเอาอะไรคะลูก
อ่ะของใบหมายเลขอะไรเอ่ย
040
040ด่วนๆจ้า มีไหม
ไม่มีหรอ
ไม่ม
โอ๊ยี
ของเนทเนี่ยคิดว่าของเนทน่าจะมี
ใครอ่ะ
มันอยู่ท้ายๆแล้วแหละ
ไม่มีอีกแล้ว 040นั้นไบร์ทหยิบเอาจากนี้นะ
หยิบเลยลูก
ไม่มีอีกมีอีก
อ๋อ
มีอีก
มีอีกเหรอ
มีอีก
อ่ะ
ขอในประกาศนะคะ
ค่ะ
หมายเลขที่ออกก็คือ29เฮ้ยใคร29
อันนี้ยิ่งกว่าหวยอีกนะขนาดน่ะ ป้าติดโทหวยยังไม่ลุ้นขนาดนี้เลย
297 ค่ะ
297 จ้า
ของใครอ่ะ เฮ้ย
มาแล้วเย้ อ่ะเหลือใบเดียวใบเดียวใบเดียว
มีที
โอ้ยไปยังไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ะหนึ่งสอง
เราได้แจกแล้ว
ใบหนึ่งสองสาม อ่ะอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเผื่อไม่ได้อ่ะ
เลือกเอาเลือกเอา
โหยเมง
ฮะ
ได้แต่ศูนย์เนี่ย061
061ค่ะ
เชิญได้ค่ะ
ศูนย์กลับหมดแล้วเขาบอก
ศูนย์กันหมดแล้วเหรอ
อ่ะ อันนี้อีกใบหนึ่ง
อันนี้044
งั้นเน้นว่าเราหาตามพื้นเลข 2อ่ะ
เนี่ยหนูเลือกเอาเลยเนี่ยเอาเบอร์ไกลๆอ่ะ
หา
อ่ะ
เนี่ยเบอร์ไกลๆเนี่ย
โอเคค่ะ297
ปิดตาปิดตา
น้องเนทมอบก่อน
ไม่มันมีอีกมันมีอ่ะมอบนั้นก่อนเธอมอบนั้นก่อนเธอ
ขอบคุณค่ะแสดงความยินดีด้วยนะค
ได้แล้ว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 
อ่ะได้
ะ
ได้แล้วได้แล้ว
แล้ว
อ่ะตามใจเธอ
โอเค
อ่ะเธอไม่ถ่ายรูปคู่กันก่อน
นี่แหละ
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
อันนี้แหละครับผมมีชัวร์
และ หมายเลขสุดท้ายได้แก่
มีชัวชัว
2
2
9
9
9
อ้าว061เหรอ
061เอา
อ้าว061ไม่ทันแล้ว299
หา
299เราลืมไปใช่ไหมเราเอา 061พี่
มีเหรอ 061
ไหนแล้ว 061อยู่ไหน
แกมาแล้วค่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
อ่ะ
เขาหนาวเขาเดินช้าอย่าว่าพี่เขาสิ
เออ เธอมอบให้เขาเหอะ
เอามาเลย061ครับ
ขอแสดงความยินดีกับ061ด้วยค่ะ
โอเคโอเค
เราใจดีอยู่แล้วแต่ว่าใครเก็บว่ะ
ให้อภัยเพราะเสื้อนี่แหละ
โอ้โห
มาเลยค่ะ ครบแบบนี้เราให้อภัย
สวัสดีค่ะอ่ะเธอกอด
สวัสดีค่
นะครับ
คุณป้าหน่อยสิกอดหน่อยกอดหน่อยหนาว
ะ
ตรงกลางเลยฮะมาเลยครับ
เอออ่ะ
หันไปทางด้านหน้าด้วยค่ะหันไปทางหน้าด้านหน้า
ฟินไหมครับได้ของฟรี
เออ
แล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราลงไปสัมภาษณ์ใคร
ใช
ขอบคุณครับ
บ้าง4 คน่เมื่อกี้นี้มารับเสื้อเลยค่
นะคะ
ค่ะอ่ะน้องแนนน้องแนนสุดสวยของพี่มาเลย
ะ4 คน น้องแน น ป้าจอจานนะครับป้าจอจานหนูลืมชื่อ
เออ
ป้าจิ๊บ แล้วก็พี่เนี่ยหัวฟูแล้วก็น้องเนี่ยค่ะน้องใส่หมวก
พี่หัวฟู อ่ะน้องแนนนี่อ่ะพี่ให้สองตัวเลยหนูสวย
ยินดีด้วยค่
โอเค
อ่ะเออเอาไปเลย
ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเวลาของ
ยินดีด้วยครับ
อ่ะ
เราพี่แจ็คมอบเสื้อให้พี่เขา
หนาว
เธอยังไม่ไปใช่ไหม
โอเคขอบคุณครับ
ยังเราจะจุดพลุ
ยังรอเขาดาว
เขา
อุปกรณ์เราอยู่โต๊ะอยู่
เอาละค่ะดูนาฬิกาของตัวเองตอนนี้เหลือกี่นาทีจะเที่ยงคืนคะ
ขอบคุณครับ เหลือเท่าไหร่คะ
ฮะ
เหลือ8 นาทีนะคะ
เอา นาฬิกาตรงกันไหม
ขอบคุณ
คนหนึ่ง
7-8 นาทีนะคะ
ค่ะ
7-8 นาทีโอเค
5 นาที
อ่ะณโอกาสนี้เราขอเชิญพิธีกรร่วมของเรามาเลยค่ะ
เชิญมาหมดเลย
พี่แอนนา
นู่นน่ะหมดเลยน่ะทวนหมดเลยน่ะน้องมูน้องมินเนี่ย